สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโฉบสกอร์ฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เรายังอยู่กับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และผมแถมอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ของลาลิก้าสเปน โดยเริ่มต้นกันที่คู่แรกเป็นศึกระหว่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะสำหรับคู่ถัดมาเป็นศึกระหว่างอีฟสวิตทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็เรียกว่าเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มของโค้ชใหม่กัน และคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับเป็นศึกระหว่างเลกาเนสปะทะกับเรอัลมาดริดในลาลิก้าสเปนนะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมเราไปเริ่มต้นกันที่คู่แรกศึกระหว่างเซาท์แฮมป์ตันปะทะกับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกกันเลย เราไปโฉบดู หก นัดหลังสุดที่พวกเขาได้พบกันกันเลยละกัน โดยทางฝั่งลิเวอร์พูลนั้นครองความได้เปรียบไปเต็มๆ พวกเขาชนะไป ห้า ครั้งและเสมอไป หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ซึ่งถ้าเรามาดูกันที่จำนวนประตูที่ยิงได้นั้นเรียกได้ว่าครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวเชียว ทางด้านลิเวอร์พูลสามารถยิงเซาท์แฮมป์ตันไปได้มากถึง สิบแปด ประตู ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนั้นทำได้เพียงแค่ หก ประตูเท่านั้นนะครับ ไปโฉบกันต่อที่ลำดับตารางคะแนนเรียกว่านี่คือศึกของหัวตารางและท้ายตารางอย่างแท้จริง โดยทางด้านลิเวอร์พูลนั้นตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับผมแข่ง สิบเอ็ด นัด ชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ โดยลิเวอร์พูลนั้นยิงได้ ยี่สิบเอ็ด ลูกนะ เสียไป หก ทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่บวก สิบห้า นะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มเยอะมากๆเลย ผลงาน หก แมตช์ล่าสุดของลิเวอร์พูลนั้นชนะ ห้า แมตช์เสมอ หนึ่ง แมตช์เรียกได้ว่าฟอร์มดีมากๆนะในช่วงนี้ ซึ่งมันค่อนข้างตรงกันข้ามกับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเลย ตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับ ยี่สิบ มีอยู่ สี่ แต้มเท่านั้นเป็นบ๊วยของตารางนะ โดยทางด้านเซาท์แฮมป์ตันแข่งไป สิบเอ็ด แมตช์ชนะได้แค่แมตช์เดียวเสมอ หนึ่ง แมตช์และแพ้ไปถึง เก้า นะ โดยเซาท์แฮมป์ตันนั้นสามารถยิงได้ เจ็ด ประตูเสียไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูทำให้ผลประตูบวกลบได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่ลบสิบสี่ นะ ผลงาน หก แมตช์ล่าสุดเรียกได้ว่าตรงกันข้ามกับลิเวอร์พูลอย่างสิ้นเชิง โดย หก แมตช์ล่าสุดนี้เขาแพ้ไปถึง ห้า ชนะได้เพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้นนะครับไปโชว์กันต่อที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมเลยละกัน เริ่มต้นที่ฝั่งของเซาท์แฮมป์ตัน โดยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบาซูนู สมอลโบน หรือแม้กระทั่งลอสจวตนะ ทั้งหมดที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้นะ ก็ไม่สามารถลงสนามได้ในแมตช์นี้นะครับผมรวมไปถึงผู้เล่นหลักอย่างอารอนแรมเดล และอีกคนหนึ่งนั่นก็คือเบนาแลกที่ได้รับการบาดเจ็บในเกมพ่ายแพ้กับวูฟเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนนะ ซึ่งทั้งหมดนี้นับรวมแล้ว ห้า คนด้วยกันที่เซาท์แฮมป์ตันจะขาดผู้เล่นเหล่านี้ไปนะ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนั้นทางด้านอลิซอนเบเกอร์ เคียซ่า และเดียโกโจตายังคงไม่พร้อมสำหรับเกมเกมนี้ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีข่าวดีนะครับผม โดยทางด้านฮาวิเอเลียตนั้นเริ่มกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะ แต่อีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนั่นคือทางด้านของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ไม่มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมเลยในช่วงเบรกทีมชาติ ในขณะที่เวอร์จิลฟานได ก็เดินทางกลับมาจากแคมป์ทีมชาติก่อนกำหนดเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยนะผมก็บอกได้เลยว่าทางด้านของฟานไดกับอีเลียตเนี่ยอาจจะได้เช็คก่อนเกมนะแต่สำหรับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นที่ยังไม่ได้ฝึกซ้อมเลยผมคิดว่าเขาไม่น่าจะหายทันแมตช์นี้นะครับไปโชว์กันต่อที่คาดการรูปแบบการเล่นของทั้งสองทีมเลยละกันทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนั้นผมคิดว่าเขาจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะโดยจะเน้นอัดแน่นแดนกลางเป็นหลักซึ่งรูปเกมนั้นผมคิดว่าเซาท์แฮมป์ตันจะเน้นตั้งรับและรอสวนกลับโดยฝากความหวังไปที่สองกองหน้าอย่างอาร์เชอร์และอาร์มสตรองนะครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนั้นผมคิดว่าเขาจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะแต่เราก็ต้องมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้เล่นตัวจริงให้กับทางด้านลิเวอร์พูลนะไม่ว่าจะเป็นดีอาร์ตกักโปหรือทางด้านดาวินนูนเยสนะครับไปโชว์กันต่อที่ shot per game มาแล้วละกันทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนั้น shot per game ของพวกเขาอยู่ที่ สิบจุดสาม goal per game ต่ำมากๆนะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนั้น shot per game ของพวกเขาอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง goal per game อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เรียกได้ว่า conversion rate นั้นค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะครับมาวิเคราะห์เกมนี้นะครับผมทางด้านลิเวอร์พูลนั้นชนะ สิบเอ็ด นัดจาก สิบสาม นัดหลังสุดที่พวกเขาพบกับเซาท์แฮมป์ตันในทุกรายการนะโดยลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะยิงได้สองลูกเสมอในช่วงหลังๆเรียกได้ว่าผลงานของลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างสม่ำเสมอนะส่วนทางด้านผลงานของเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังเนื่องจากพวกเขาชนะในลีกได้เพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้นเท่านั้นยังไม่พอครับเซาท์แฮมป์ตันยังเผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บจากสองผู้เล่นหลักไม่ว่าจะเป็นอารอนแรมเดลหรือแจนบาเดแลกนะซึ่งผมดูแล้วเนี่ยทั้งคู่น่าจะพลาดเกมพรีเมียร์ลีกไปอีกยาวๆเลยนะงั้นมาโฉบสรุปเกมนี้เลยละกันส่วนตัวมองว่านี่คืองานง่ายมากๆนะสำหรับลิเวอร์พูลโดยนอกจากเขาจะมีสถิติที่ข่มเซาท์แฮมป์ตันอยู่แล้วฝั่งเซาท์แฮมป์ตันก็ยังมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลักอีกหลายคนเพราะงั้นผมเลยขออนุญาตโฉบสกอร์คู่นี้ไปที่ลิเวอร์พูลบุกมาคว้าชัยไปได้ศูนย์ประตูต่อสามนะครับไปต่อกันที่คู่ถัดมาเป็นศึกระหว่างอิฟสวิชทาวน์ปะทะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเกมนี้เรียกได้ว่าเป็นเกมเดบิวต์ของทางด้านอามูริมโค้ชใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะงั้นไปเริ่มโฉบกันที่สถิติการพบกันของทั้งสองทีมสักนิดนึงทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการพบกันห้าครั้งนั้นพวกเขาชนะไปได้ถึงสี่ครั้งโดยอีกหนึ่งครั้งจบที่ผลเสมอแต่ที่ผมอยากให้โฟกัสกันสักนิดนึงนั่นก็คือทางด้านอีฟสวิชทาวน์สามารถทำประตูใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับไปโฉบกันต่อที่ลำดับตารางคะแนนนะตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่สิบห้าแต้มครองอยู่อันดับที่สิบสามโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเตะไปแล้วสิบเอ็ดแมตช์ชนะสี่เสมอสามแพ้ไปสี่นะผลประตูบวกลบได้เสียพวกเขาอยู่ที่ศูนย์เนื่องจากพวกเขายิงได้สิบสองลูกและก็เสียไปสิบสองลูกเช่นกันซึ่งหากเรามาดูกันที่หกแมตช์ล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างสวิงเลยนะโดยพวกเขาชนะสองเสมอสองและแพ้ไปสองเรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยไม่คงเส้นคงวาเอาซะเลยมาดูกันที่ฝั่งเจ้าบ้านบ้างเจ้าบ้านอิฟสวิชทาวน์นั้นเตะไปแล้วสิบเอ็ดแมตช์ครองอยู่อันดับที่สิบเเจ็ด มีอยู่เพียงแค่ แปด แต้มเท่านั้น ซึ่งอิปสวิชทาวน์นั้นสามารถชนะได้ หนึ่ง แมตช์ในแมตช์ที่ปะทะกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และเสมอไป ห้า แพ้ไป ห้า เรียกได้ว่าสามารถยิงได้ สิบสอง ประตูเสียไป ยี่สิบสอง ประตูทำให้ผลประตูบวกลบได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่ลบสิบนะ ไปโชว์กันต่อที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมเลยละกัน ทางด้านอิปสวิชทาวน์นั้นต้องขาดผู้เล่นถึง หก คน เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ โดยทางด้านคาวินฟิลิปกลับมาจากการพ้นโทษแบนแล้ว แต่ผมยังคิดว่าเขาอาจจะไม่ฟิตพอที่จะลงตัวจริงทันทีในเกมนี้นะครับ ข้ามฟากมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัญหาของอามูริมตอนนี้ค่อนข้างน่าปวดหัวเนื่องจากต้องรับมือกับปัญหาความฟิตของนักเตะหลายคนนะที่เรียกว่ากุมขมับตั้งแต่เริ่มเข้ามาคุมเลยทีเดียวเชียว ไล่เลียงกันไปตั้งแต่ลิซันโดมาร์ติเนส คอบบี้ไมนู ลุคชอ และแฮร์รี่แม็กควายต่างเป็นผู้เล่นที่ต้องรับการประเมินก่อนเกมนี้ทั้งนั้นนะ โดยยังมีนักเตะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้แน่ชัดอยู่อีกสองคนนั่นก็คือทางด้านของโยโรและลินเดเลิฟนะ ไปโชว์กันที่คาดการระบบการเล่นของทั้งสองทีมกันสักนิดหนึ่งโดยเริ่มต้นที่เจ้าบ้านอย่างอิปสวิชทาวน์ผมคิดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ สาม สี่ สาม นะ โดยจะมีทางด้านของดีแลบเป็นกองหน้าตัวความหวังของพวกเขา ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นผมคิดว่าเขาจะใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะ โดยคิดว่าเกมแรกของอามูริมนั้นเขาน่าจะใช้แผนที่เขาถนัดที่สุด นั่นก็คือระบบหลังสาม โดยผมมองว่าผู้เล่นที่จะได้ลงเล่นในตำแหน่งนี้จะเป็นทางด้านลุคชอ เดลิก แล้วก็อีแวนนะ ซึ่งแน่นอนว่ากองหน้าของแมนยูยังคงเป็นคำถามอยู่ว่าใครจะมายืน ซึ่งในหลายๆสื่อเขามองกันว่าทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดนะจะได้ยืนทำตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้นะครับ ไปโชว์กันต่อที่ shot per game ของทั้งสองทีมและละกันเริ่มต้นที่ฝั่งเจ้าบ้านทางด้านอิปสวิชทาวน์นั้น shot per game ของพวกเขาอยู่ที่ เก้าจุดแปด ส่วน goal per game นั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น shot per game เยอะกว่าที่ สิบสี่จุดหนึ่ง แต่ goal per game เท่ากันนะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นทำให้ conversion rate ทางด้านอิปสวิชทาวน์ดูดีกว่านะครับ ไปโชว์วิเคราะห์เกมนี้เลยละกันทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นรักษา clean sheet ได้ทั้งหมด สี่ นัด หลังสุดที่พวกเขาพบกับอิปสวิชทาวน์ในทุกรายการนะ โดยครั้งล่าสุดที่อิปสวิชทาวน์สามารถยิงแมนยูได้นั้นต้องย้อนไปถึงปี สองพัน กันเลยทีเดียวเชียว ทางด้านอิปสวิชทาวน์ตอนนี้มีแต้มเหนือกว่าโซนตกชั้นแค่แต้มเดียวเท่านั้น ซึ่งหากเขาต้องการจะหนีจากโซนตกชั้น เขาจำเป็นต้องทำให้ดีที่สุดในการเล่นในบ้านแมตช์นี้นะครับ ในเกมนี้นั้นจะเป็นเกมอย่างเป็นทางการแมตช์แรกในการคุมทีมของอามูริมนะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาจะได้รับแรงสนับสนุนอย่างเต็มที่จากแฟนบอลแมนเชสเตอร์แน่นอน และตรงกันข้ามนะ ถ้าหากทำผลงานได้ไม่ดี ผมคิดว่าแรงกดดันรับไปเต็มๆเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหากย้อนไปก่อนหน้านี้หลังจากแมนยูปลดเทนฮากแล้วนั้น แมนยูก็แต่งตั้งทางด้านรุดฟานิสเตอรอยมาเป็นโค้ชชั่วคราวนะ แต่ผิดคาดฟานิสเตอรอยสามารถทำผลงานได้ดีมากๆ เนื่องจาก สาม เกมเป็นผลชนะและอีกหนึ่งเกมจบด้วยผลเสมอ เรียกได้ว่ายังไม่แพ้ใคร และสิ่งนี้แหละจะไปทำให้การคุมทีมนัดแรกของอามูริมนั้นค่อนข้างอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันพอสมควร งั้นผมขออนุญาตโฉบสรุปคู่นี้เลยละกัน ด้วยคู่นี้นะสถิติหลายๆอย่างของแมนยูข่มเจ้าบ้านอีฟสวิตทาวน์เป็นอย่างมาก เพียงแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการที่อีฟสวิตทาวน์ต้องรับมือกับการเป็นรองของสถิติ โดยในเกมก่อนหน้านี้พวกเขาเป็นรองสถิติกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะ ผมเลยค่อนข้างเชื่อว่าเกมนี้จะไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับอมูริมในการคุมแมนยูนัดแรก งั้นผมขอโฉบสกอร์เลยละกัน คู่นี้ผมคิดว่าแมนยูจะสามารถชนะไปได้ แต่จะเป็นการชนะแบบเฉือนๆนะ แบบหวุดหวิด โฉบสกอร์เลยขอโฉบไปที่ หนึ่งประตูต่อสอง ทางด้านแมนยูโฉบชนะไปได้นะครับ เราไปต่อที่คู่สุดท้ายประจำการวิเคราะห์ของวันนี้ โดยเป็นคู่ระหว่างเลกาเนสปะทะกับเรอัลมาดริดในศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะ งั้นเราไปเริ่มต้นโฉบที่สถิติการพบกัน หก แมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีม ทางด้านเรอัลมาดริดนั้นสามารถเอาชนะไปได้ สาม ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง และอีก หนึ่ง ครั้งเป็นชัยชนะของทางด้านเลกาเนสนะ โดยหากเราย้อนดูสักนิดนึงการพบกันของคู่นี้ในบ้านของเลกาเนสจบที่ผลเสมอทั้งสองครั้งล่าสุดนะ โดยเลกาเนสนั้นค่อนข้างทำได้ดีในบ้านเลยทีเดียวเชียว ไปโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนในลาลิก้าสเปนนะ ตอนนี้เรอัลมาดริดอยู่ที่สองนะครับผมเตะไป สิบสอง แมตช์ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง นะ โดยพวกเขาทำได้ ยี่สิบห้า ประตู เสียไป สิบเอ็ด ประตู ทำให้ผลประตูบวกลบได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่บวก สิบสี่ นะ ตอนนี้เรอัลมาดริดมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด แต้ม ตามหลังบาร์ซ่าอยู่ หก แต้มนะครับผม ซึ่ง หก แมตช์ล่าสุดของมาดริดนั้นชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง และนั่นคือการแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ถัดมามาดูทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสนั้นสักนิดนึง เลกาเนสนั้นเตะไปแล้ว สิบสาม แมตช์เยอะกว่าเรอัลมาดริด หนึ่ง แมตช์นะ โดยจบที่ผลชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ ห้า ทำได้ สิบสาม ประตูเสียไป สิบหก ประตู ผลประตูบวกลบได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่ลบสาม โดยมีอยู่ สิบสี่ แต้มเท่ากับลำดับเลยนะครับ หก แมตช์ล่าสุดของเลกาเนสนั้นชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ไป สอง นะครับ ไปโชว์ต่อที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมนะ เริ่มต้นที่ฝั่งเจ้าบ้าน เลกาเนสอาจจะต้องลงสนามโดยการไม่มีทางด้านเนยูโค้ชของทีมนะ ซึ่งตอนนี้เขาติดโทษแบนอยู่ในเกมนี้นะครับผม อย่างไรก็ตามการกลับมาของทางด้านดานิเอลลาบา ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะ เนื่องจากกองหน้ารายนี้มีการฝึกซ้อมร่วมกับทีมแล้ว และคาดว่าน่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกสำหรับเกมเกมนี้นะ ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนั้น พวกเขาจะล่องลงสนามโดยขาดผู้เล่นคนสำคัญอย่างดาบิดอาราบา ดานิเอลกาบาคาว และทางด้านชูอาแมนนี่ ซึ่งทางด้านชูอาแมนนี่นั้นเขาได้รับการบาดเจ็บที่ข้อเท้าและยังไม่พร้อมสำหรับเกมเกมนี้นะ ทางด้านตีโบกูตัวเริ่มฝึกซ้อมในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะลงเล่นเกมได้หรือไม่ ต้องเช็คฟิตก่อนนะ นอกจากนี้ยังมีทางด้านเฟเดริโก บาเบเด้ที่ล่าสุดก็มีปัญหาที่หลังเช่นกันนะงั้นไปโฉบกันต่อที่ระบบการเล่นที่คาดการณ์ของทั้งสองทีมเลยละกันทางด้านเลกาเนสนั้นพวกเขาน่าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนั้นก็จะใช้แผนเดียวกันที่ สี่ สาม สาม โดยตัวความหวังนั้นน่าจะอยู่ที่ทางด้านเอ็มบัปเป้และวินิซิอุสจูเนียร์ซึ่งเราต้องมาดูกันต่อไปว่าอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลายๆคนของเรอัลมาดริดนั้นจะส่งผลกระทบต่อเกมเกมนี้ไหมนะไปโฉบกันต่อที่ shot per game เลยละกันทางด้านเลกาเนสนั้น shot per game ของพวกเขาอยู่ที่ แปดจุดสาม goal per game อยู่ที่หนึ่งนะส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนั้น shot per game อยู่ที่ สิบหกจุดสอง goal per game อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ซึ่งถ้าหากเรามองแบบเร็วๆนั้นเราจะเห็นว่า shot per game และ goal per game ของเรอัลมาดริดนั้นมีมากกว่าทางด้านเลกาเนสอยู่เท่าตัวหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดมาคิดเป็น conversion rate นั้นพวกเขาอยู่เท่ากันที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะไปโชว์วิเคราะห์เกมนี้เลยละกันทางด้านเรอัลมาดริดไม่แพ้มา สามสิบเจ็ด นัดจาก สามสิบแปด นัดหลังสุดในลีกนะแต่แล้วในที่สุดครับสถิติไม่แพ้เนี่ยก็ต้องมาจบให้กับบาร์เซโลนาซึ่งพวกเขาพ่ายแพ้กับบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อสี่ในบ้านและหลังจากนั้นก็มาพ่ายแพ้ต่อ เอ ซี มิลานในบ้านในศึกแชมเปี้ยนลีกอีกโดยพวกเขานั้นโดนยิงในบ้านไปถึงสามลูกด้วยกันเลยนะแต่ในแมตช์ล่าสุดในลีกนั้นมาดริดเองก็กลับมามีโมเมนตัมที่ดีขึ้นโดยพวกเขาสามารถเอาชนะโอซาซูน่าไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ทางด้านเรอัลมาดริดนั้นแม้ตามหลังบาร์ซ่าอันดับหนึ่งอยู่หกแต้มก็ตามแต่พวกเขาแข่งน้อยกว่าหนึ่งแมตช์นะแต่ถึงอย่างนั้นครับสำหรับเกมเกมนี้เรอัลมาดริดมีความตั้งใจจะเก็บสามแต้มเต็มเพื่อไล่ล่าอันดับหนึ่งอย่างบาร์ซ่าต่อไปนะข้ามมาดูทางด้านเลกาเนสกันบ้างเลกาเนสซึ่งรั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ในตอนนี้มีความได้เปรียบจากเสียงเชียร์ของแฟนบอลในบ้านนะโดยพวกเขาเพิ่งจะเอาชนะทางด้านเซบีย่ามาได้และเลกาเนสนั้นก็ค่อนข้างพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นทีมที่ยากจะเอาชนะได้ในบ้านนะและสำหรับเกมเกมนี้พวกเขาก็คาดหวังเช่นกันว่าจะสร้างปัญหาให้เรอัลมาดริดได้ซึ่งแน่นอนพวกเขาทราบดีว่าเรอัลมาดริดมีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บและแน่นอนว่าปัญหาเหล่านี้นั้นจะเป็นโอกาสให้เลกาเนสสามารถเก็บแต้มไปได้หรือไม่ต้องมารอดูกันนะครับไปโฉบสรุปคู่นี้เลยละกันถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดจะประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายคนแต่ผมมองว่า squad depth ของเรอัลมาดริดนั้นยังดูดีกว่าทางด้านเลกาเนสอยู่ดีโฉบสกอร์เลยคิดว่ามันไม่ยากสำหรับเกมนี้นะเรอัลมาดริดผมมองว่าจะเก็บสามแต้มไปได้อย่างง่ายดายแต่ก็ยังคาดว่าเรอัลมาดริดจะไม่สามารถรักษา clean sheet ไปได้โฉบสกอร์เลยชี้สกอร์ไปที่หนึ่งประตูต่อสามเรอัลมาดริดจะชนะไปได้ในเกมนี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะไล่เรียงกันไปตั้งแต่คู่แรกเซาท์แฮมป์ตันปะทะกับลิเวอร์พูลคู่นี้ผมให้ลิเวอร์พูลชนะไปสบายๆศูนย์ประตูต่อสามคู่ถัดมาอีฟสวิตทาวน์ปะทะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้โค้ชใหม่เอาใจแฟนบอลไปแมนยูชนะไปหนึ่งประตูต่อสองและคู่สุดท้ายที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลกาเนสปะทะกับเรอัลมาดริดในศึกลาลิก้าสเปนคู่นี้ผมยกให้ราชันอย่างมาดริดจะชนะไปได้หนึ่งประตูต่อสามนะครับ สุดท้ายนี้นะครับโฉบสกอร์ก็อยากให้ทุกท่านคอวยอีกเช่นเคยคิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ถี่ถ้วนผมเชื่อว่าหากท่านเข้ามาฟังโฉบสกอร์แล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้ไปแน่ๆนั่นก็คือเรื่องของสถิติเชิงลึกซึ่งท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อสำหรับผมนั้นผมบอกอีกครั้งว่าเปิดรับความคิดเห็นแตกต่างเสมอทุกท่านสามารถคอมเมนต์ติชมหรือพูดคุยกันได้ตลอดเวลาและหากคลิปนี้ช่วยทำให้วันแย่ๆของคุณกลายเป็นวันที่ดีได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โฉบสกอร์ฟุตบอลกันด้วยนะครับ